สนับสนุนโดย ชาลำไย ลดอาการปวดข้อปวดเข่า และชาลิ้นจี่ ลดไขมันในเส้นเลือด สนใจโทร ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ห้า เก้า
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาท์มันคันปากเต๋าทีภูครับ
สวัสดีค่ะ เมื่อวานคันปาก จอชจีค่ะ
สิบห้านาฬิกาตรง พี เอส หกสิบเอ็ด คุณผู้ชมไฮไลท์ช่วงแรกมีอะไรบ้าง
พี่เป๊กโมโหแล้วค่ะ ฟ้องซะให้เข็ด หนุ่มกูข่าวข่มขืนเมีย ห่วงน้องลียานะ เริ่มจะเล่นโซเชียลแล้วค่ะ
นะมาปนัดดาวงผู้ดีมาแล้วนะเห็นด้วยฟ้อง ยี่สิบ ล้านนะคนลักลอบนะฮะเข้าด่านพรมแดนนะฮะลั่นนะฮะอย่าอ้างอะไรว่าความจนนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ ส่วนคนนี้นะคะ พี่บินค่ะ ขอเคลียร์เงินบริจาค สิบ ล้านนะ ที่บอกว่าไปซื้อเสื้อสีชมพูของเสี่ยโป้สวนเดือดเลย รองต่อทำเพื่ออะไรเนี่ย
อ่ะนะคุณผู้ชมนะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่และคดีนี้จะเป็นยังไงต้องติดตามนะคุณผู้ชมเนาะแต่ช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยชาลำไยตราสวนในเวียงคุณผู้ชมนะฮะในเม็ดและเปลือกลำไยมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าโพลีฟีนอลนะคุณผู้ชมนะฮะลดการอักเสบของกล้ามเนื้อนะฮะแล้วก็ความตึงของเส้นเอ็นต่างๆในร่างกายด้วยเช่นเดียวกันดื่มได้อย่างเป็นประจำและก็อย่างต่อเนื่องไม่มีคาเฟอีนไม่มีน้ำตาลครับ
ค่ะ อืมใช่ค่ะสำหรับวันนี้มาแล้วนะคะกับโปรคุ้มสุดคุ้มเลยปกติหนึ่งกล่องเนี่ยราคาของเขาห้าร้อยห้าสิบบาทแต่วันนี้ลดให้พิเศษค่ะเหลือเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนอกจากนี้ยังมีโปรสำหรับชุดขนาดทดลองมาฝากให้อีกด้วยนะคะถ้ารับเป็นแบบสองกล่องเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแบบสามกล่อง หนึ่งพัน บาทแล้วก็แบบห้ากล่อง หนึ่งพันห้าร้อย บาทสนใจโทรได้เลยค่ะศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ห้า เก้าย้ำนะคะศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ห้า เก้าค่ะ
พี่เป๊กสัญชัยโมโหแล้วนะคุณผู้ชมนะฟ้องซะให้เข็ดนะฮะหนุ่มกุข่าวนะข่มขืนเมียนะฮะเขาบอกว่าห่วงน้องลียาเริ่มเล่นโซเชียลได้แล้วฮะ
เป็นใครก็ต้องหัวร้อนกันทั้งนั้นนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยพี่เป๊กออกมาแล้วค่ะจะฟ้องแล้วนะคะเพราะว่ามีหนุ่มคนนึงเนี่ยที่เป็นชายนิรนามตอนแรกเนี่ยเขาไปโพสต์แล้วก็มีการไลฟ์สดด้วยนะคะพาดพิงผ่านทาง
ฮะ
Facebook บอกว่านักธุรกิจชื่อดังซึ่งเป็นสามีของพี่ธัญญาซึ่งก็แน่นอนว่ามีพี่เป๊กสัญชัยคนเดียวนะคะไปข่มขืนแล้วก็ไปพยายามที่จะฆ่าภรรยาของเขาแล้วก็มีการไปด่าทอนะถึงบุพการีของพี่เป๊กด้วยงานนี้พี่เป๊กนะคะไม่รอช้าเมื่อวานนี้เนี่ยไปกับทนายความส่วนตัวนะคะไปเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สน.โคครามในคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
ฮะ
พี่เป๊กเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเข้าไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะพี่เป๊กเขาบอกว่างงมากเลยนะว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นย้ำชัดๆว่าไม่เคยเจอไม่เคยรู้จักกับผู้ชายคนนี้เดี๋ยวจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแล้วก็ที่ไม่อยากอยู่เฉยเนี่ยเพราะว่า กลัวคนเนี่ยจะไปอ่านข่าวแล้วก็จะตัดสินนะคะจากสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็เรื่องนี้ไม่ใช่เพิ่งจะมาเกิด พี่เป๊กเขาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ เจ็ดถึงแปด เดือนที่แล้วแล้วตอนแรกพี่เป๊กเขาก็ไม่อยากจะใส่ใจไม่ได้สนใจนะคะ
ฮะ
เพราะว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยตอนแรกเขาก็ลงเป็นครั้งเป็นคราว แต่ว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยเขาลงบ่อยขึ้น แล้วเขาก็ไปแท็กคนที่รู้จักของพี่เป๊ก รวมไปถึงยังไปแท็กสถานที่ราชการสำคัญสำคัญอีกเยอะเลยนะคะ พี่เป๊กเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ละ มันเกินไปแล้วจริงๆนะคะ
ฮะ
แล้วเขาก็กังวลว่าน้องลียาเนี่ยด้วยความที่ลูกสาวของเขาเริ่มจะโตแล้ว ก็เข้าไปเล่นโซเชียลมีเดียอะไรได้ กลัวว่ามันจะมีผลกระทบกับน้องด้วยถ้าเกิดว่าเพื่อนน้องมาเห็นแล้วเอาไปล้อแบบนี้มันก็ไม่ควรนะคะ
อืม นะนะคุณผู้ชมนะก็ต้องก็เดี๋ยวต้องเรียกมาคุยกันนะฮะว่าสาเหตุที่ที่ไปโพสต์แล้วก็มีการไลฟ์สดเนี่ยแล้วก็เอ่ยชื่อพี่เป๊กสัญชัยเองตระกูลเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร
อ่าอ่า อ
มีความผิดปกืติหรือไม่คือตัว
ม เขาน่าจะผิดปกติหรือเปล่าอ๋อ
ตัวคนนั้นผิดปกติหรือไม่นะฮะหรือว่ามันมีเหตุยังไงเพราะว่าพี่เป๊กเขาเป็นข้าราชการไปโพสต์อย่างเงี้ยเขามีความเขามีความผิดด้วยใน
ค่ะ อ๋อ มันจะเสื่อมเสียไปถึงเขา
แล้วมันเขาจะถูกไล่ออกไง
ถึงการงานนะเนาะแม่
ใช่ค่ะ
อ๋
นะฮะ
อ
อ่ะมากันที่เมียของพี่เป๊กนะฮะก็ยังเป็นปัจจุบันก็ยังเป็นภรรยาอยู่นะฮะธัญญาธัญญาเรศเองตระกูลนั่นเองนะฮะเปิดใจหมดเปลือกนะฮะสาเหตุที่ไม่หย่ากับพี่เป๊กนะฮะแม้เจ็บช้ำกับความรักนะฮะ
ค่ะ หลายคนก็อยากจะรู้นะคะว่าพี่ธัญญ่าเนี่ยเขาทนมาได้ยังไงนะคะ ผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้ยังไง เพราะว่าขึ้นชื่อว่าได้ฉายาเมียหลวงลวงสังหารนะคะ แล้วก็เป็นเมียหลวงยืนหนึ่งด้วยแห่งวงการบันเทิง คือตำแหน่งนี้เนี่ยไม่มีใครอยากได้หรอกค่ะ แต่ว่าพี่ธัญญ่าเขาก็ต้องน้อมรับเอาไว้นะคะ เพราะว่ากว่าที่จะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยก็ต้องผ่านอะไรมามากมาย แล้วก็ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดไม่น้อยเลย พี่ธัญญ่าออกมาเปิดใจถึงประสบการณ์ชีวิตคู่นะคะ ผ่านทางคลิปสัมภาษณ์คนที่มีปัญหาในเรื่องของความรัก ซึ่งอันนี้เนี่ยมาจากซิงเกิลใหม่ล่าสุดของนักร้องสาวดูโอนิวจิ๋วนะคะ อันนี้เนี่ยมาจากเพลงพูดเหมือนจำทำเหมือนเดิม อันนี้เป็นเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อย เอ็ม วี ไปเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา แล้วก็กำลังติดเทรนด์อยู่ขณะนี้ เขาก็เลยเหมือนกับว่าเอาประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยจากของคนที่มีเรื่องราวนี้จริงๆ ก็คือพี่ธัญญ่าไปสอบถามสักหน่อย พี่ธัญญ่าเขาก็เลยเล่าถึงความรักชีวิตคู่ของเขานะคะ ว่าเขาเนี่ยเคยคุยกับสามีละเรื่องของผู้หญิง คำตอบที่ได้ก็คือขอโทษจะไม่ทำแบบนี้อีกก็จนมารู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็คือนิสัยของพี่เป๊กเขานั่นแหละ ตอนแรกคุณธัญญาเขาก็บอกว่าเขาไม่ค่อยเข้าใจนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้แล้วล่ะว่าเขาเป็นคนแบบนั้น แล้วก็มีความสุขในแบบนั้น แต่ว่าเขาก็ยังอยากที่จะมีเราอยู่ด้วย ตอนแรกเนี่ยพี่ธัญญาเขาก็คิดแล้วนะคะว่าจะหย่าจะฟ้องหย่าให้มันจบๆไปเลย แต่ว่าก็กลับไปคืนดีเหมือนเดิม จนมันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆซ้ำแล้วซ้ำเล่านะอยากจะออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ก็ย้อนกลับมาคิดถึงว่าอ้าวแล้วลูกเราล่ะจะมีความสุขไหมลูกจะเป็นยังไง แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมีครอบครัวใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้คนของเราหรือว่าพี่เป๊กเนี่ยไปมีคนอื่นด้วยเพราะว่าก็สงสารลูก เลยมาจัดการกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ ว่าทำยังไงเราถึงจะอยู่ให้ได้ อยู่ได้แบบไม่ทุกข์จนสุดท้ายเนี่ยพี่ธัญญาเขาก็ผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้ ต้องบอกเลยว่านับถือใจเขาจริงๆนะแม่ เพราะเขาเป็นผู้หญิงที่แบบว่าแกร่งมากอะน้อยคนที่จะมีผู้หญิงแบบนี้ใช่ไหม
ฮะ ใช่ฮะ พี่เต๋าเคยสัมภาษณ์พี่เป๊กกับพี่ธัญญานะคะตอน
โอ๊ยต่อต่อตัวเลย
ไม่ก่อนไม่ค่ะก่อนที่จะแต่งงานกันแล้วก็พี่ธัญญาบอกให้ไปสัมภาษณ์ที่บ้านพี่เป๊ก
อ๋อก่อน ค่ะตอนนั้นเป็นไงแม่
ก็ก็ก็รักกันดีอยู่ปกตินั้นบ้านเขาก็น่ารักค่ะพี่เป๊กก็เป็นคนเงียบๆเป็นคนเงียบๆยิ้มเก่งพี่ธัญญาก็ตอบหมดเพราะว่าตอนนั้นโลกมันเป็นสีชมพู
อืม ค่ะ ตอนนั้นกำลังใหม่ๆอยู่ใช่ไหม
ใหม่ๆอยู่พี่เต๋อก็ไปสัมพงสัมภาษณ์เขาก็น่ารักเขาก็น่ารักกับบ้านนี้ทั้ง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 ผัวทั้งเมียเขาน่ารักหมดเลย
อ๋ออ๋อ ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ก็เห็นรูปพี่เป๊กอ่ะพี่เป๊กจบมหาวิทยาลัยเดียวเดียวกับเต๋าเหรอคะบอกใช่พี่จบที่นี่
อืมอืมอ๋อเป็นรุ่นพี
อ๋อเหรอครับพี่จบปีปีปีอะไรครับพี่รหัสอะไรเขาบอกสามสาม
่ ค่ะ อ๋ออ๋อ สามสามแล้วแม่อะ
อืมฮะ
แม่อะ
สามเก้าอืมนะฮะแล้วก็
สามเก้าโอ้ค่ะ
ก็เสร็จทีนี้ก็ก็เพิ่งมารู้ว่าพี่พี่แล้วก็พี่เป๊กจบที่เดียวกันกับเราแต่ว่าพี่เจ๊พี่เป๊กจบนิติศาสตร์
อืม ค่ะ
นิติศาสตร์นะฮะ
อืม
นักการเมืองหรือว่าตำรวจหรือว่าสสเนี่ยก็จะเรียนที่มหาวิทยาลัยนี้เยอะนะฮะ
อืมแม่แล้วแม่มองว่าพี่ธัญญาเนี่ยเขาเขาทำอย่างเงี้ยถูกแล้วใช่ไหม
ก็มันก็มันเป็นสิทธิส่วนตัวของเขาอะ
อืมอืม
ผู้หญิงบางคนก็ ผู้หญิงบางคนก็ก็ก็ต้องทำเอาหูไปนาวตาไปไล่
ค่ะ
เพราะว่าอย่างอย่างกรณีของพี่ธัญญาคือมีลูกไง มันต้องอดทนเพื่อลูก
อ๋อ แล้วบางคนที่เขาไม่ทนล่ะ
บางคนเขาก็มีความรู้สึกว่าไม่ทนดีกว่าทำไมฉันต้องมานั่งทนฉันไม่ต้องตอนแรกมาบอกฉันว่าให้ฉันเป็นเมียคนเดียวแล้วสักพักมันจะมีสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามาอีกหลายคน
อืม อ่าอ่า ค่ะ อืม
มันเหนื่อยแล้วก็มันปวดหัวแล้วก็มันก็ท้อเอาเวลาไปทำมาหากินเลี้ยงลูกดีกว่าก็เลยบางคนก็เลยส่วนใหญ่จะตัดสินใจยอมออกมา
ค่ะ แต่มันก็ต่างคนต่างความคิดหรือเปล่าแม่
ไม่ไม่ค่ะแต่ใช่ต่างคนต่างความคิดเพราะว่า
อืม อืม
หลายคนก็ตัดสินใจยอมออกมาแล้วก็มาใช้ชีวิตกับลูกบ้างแหละหรืออาจจะมาใช้ชีวิตคนเดียวหรืออาจจะมามีครอบครัวใหม่ก็ได้แล้วแต่นะคะแล้วแต่แล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนแล้วแต่แต่ละบุคคลด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าชีวิตของแต่ละคนมันสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลา
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะแม่
นะฮะบางคนก็คิดว่าถ้าไม่มีผู้ชายคนนี้ฉันตายแน่ก็ไม่ไปแต่ถ้าเกิดสมมติบางคนคิดว่าถ้าไม่มีเขาฉันก็อยู่ได้
อืม ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ อืมอืมอืม
ฉันก็เลี้ยงตัวฉันได้แล้วเผลอๆฉันเงินเดือนมากกว่าเขาอีก
เออ
ก็ออกมาก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่เราเคารพเราเคารพความคิดของแต่ละบุคคลค่ะนะครับเพราะเราเชื่อว่าผู้หญิงที่ตัดสินไปแล้วเนี่ยเขาก็ต้องคิดแล้วก็ไต่ตรองเรียบร้อยแล้วว่าอนาคตมันเป็นของเขาปัจจุบันเป็นของเขาอนาคตเป็นของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตจะดีก็คือขึ้นอยู่กับปัจจุบันถ้าปัจจุบันและอดีตมันไม่โอเคอนาคตมันก็จะไม่โอเคเพราะฉะนั้นเขายอมออกมาดีกว่า
<laughs> ก็จริงนะ อ่าอ่า อ่าอ่า แอบถามนิดนึงแม่อ่าอ่า
อย่างอย่างกรณีของแอปทักษะออนอย่างเงี้ยเขายอมออกมาเลยไง
อ่าอ่าอ่า อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนกัน
ใช่เขายอมออกมาแล้วเขามีความรู้สึกว่ามาเลี้ยงลูกดีกว่าแล้วก็ออกมาแล้วเขาบอกว่าเขามีความสุขมากกว่าตอนอยู่ที่นั่น
อ๋อ แล้วแม่ว่าคืออันนี้ถามนิดนึงว่ามีแบบว่าครอบครัวคล้ายๆของพี่ธัญญาในวงการบันเทิงแบบเนี้ยอีกไหม
อืม เยอะแยะ
เป็นแบบเนี้ยเหรอคะ
เยอะแยะฮะเยอะแยะฮะรู้รับรู้ว่าผัวมีเมียน้อย
หรอ อ๋อ
แล้วก็เวลาหน้าฉากสังคมก็ต้องทำเป็นว่ารักกัน
เหรอ
รักกันแล้วก็สุดท้ายก็รับรู้มาโดยตลอดจนบางคนก็เพิ่งมารู้ว่าลูกที่ลูกเมียน้อยลูกของลูกของผัวกับเมียน้อยลูกก็โตไล่เลี่ยไล่เลี่ยกับลูกของเรา
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า โตพอๆกันเลย
ใช่
ใครอะแม่
อันนี้อันนี้อันนี้ก็เอ่ยชื่อไม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่าเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงท่านหนึ่งเธอไม่รู้จักหรอกเออไม่รู้จักหรอกเออเยอะเยอะค่ะ
ค่ะ เขียนละกันแม่ หรออืมอืมอืม ค่ะ
เยอะบางคนก็ออกมามีผัวเด็กก็โดนเด็กปล้นบางคนก็ออกมาทำมาหาเลี้ยงลูกแล้วก็มีลูกมีความสุขก็เยอะแยะมากมายมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนค่ะมัน่ขึ้นอยู่กับแต่แต่ชีวิตของแต่ละคนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช อ่า
อย่างพี่ธัญญ่าเขาคงจะต้องรักพี่เป๊กอย่างมากแล้วก็รักลูกด้วย
ใช่
ก็คิดว่าอ่ะอยู่กันไปไม่เป็นไรอดทนกันไปนะฮะ
ค่ะ
สู้กันต่อไปนะฮะคุณผู้ชมนะฮะพบตัวแล้วนะฮะสิทธิ์วงโมทีฟนะฮะอยู่ในรีสอร์ทแถวหัวหินนะคุณผู้ชมนอนหมดเรี่ยวหมดแรงเลยทีเดียวนะฮะ
อ่า ใช่ค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนก็เป็นห่วงมากว่าคุณสิทธิ์เนี่ยนักร้องนำนะคะวงโมทีฟเนี่ยหายไปไหนเพราะว่าตอนที่หายไปเนี่ยช่วงก่อนหน้านั้นก็มีการโพสต์ตัดพ้อเหมือนกับว่ามีโรคอาการซึมเศร้าเข้ามาด้วยนะคะไม่มีใครติดต่อได้ทั้งเพื่อนทั้งครอบครัวเนี่ยก็เป็นห่วงมากๆเลยจนล่าสุดนะคะเจอตัวแล้วค่ะนะคะสำหรับคุณสิทธิ์ประกาศสิทธิ์ไปเจอที่นี่เลยนะรีสอร์ทที่หัวหินตอนไปเจอเนี่ยคุณสิทธิ์ก็นอนหลับอยู่นะคะแล้วก็สภาพเนี่ยอ่อนเพลียคิดว่าน่าจะมาจากการที่เขาเนี่ยไม่ได้ทานอาหารมาหลายวัน
เหรอ
ก็เลยรู้สึกว่าอ่อนเพลียอะไรประมาณนี้
หรือว่าขับรถ
อาจจะมีส่วนด้วยเพราะว่าไปไกล
ขับรถจากกรุงเทพไปหัวหินก็ประมาณสองชั่วโมง
อ๋อมันก็ไกลเหมือนกันเนาะอืมอืมอืม
ก็ไกลแล้วก็นอนไม่แล้วก็ไม่ได้นอนเพราะคนเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะเขาจะยังไงใช่ใช่ซึมเศร้าแม่
ใช่ไหมซึมเศร้าใช่ไหม มันจะนอนไม่ค่อยหลับอ่ะมันจะคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นคิดสารพัดคิดพวกนี้อยู่คนเดียวไม่ได้
อ๋อ คือมันนอนไม่หลับใช่ไหมแม่
มันคิดมันมันจะคิดไปเรื่อยเปื่อยอ่ะคิดถึงอดีตคิดถึงปัจจุบันคิดถึงอนาคตคิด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 แล้วถ้าเกิดมีเพื่อนเนี่ยนั่งคุยอยู่ด้วยเนี่ยมันก็จะดีอย่างหนึ่งไง
อ๋ออ๋อ ค่ะ แต่ประเด็นคือไม่มีไงแม่เขาก็กลัวกันว่าจะเป็นอะไรไป
อืม เพราะถ้าไม่มีเนี่ยอันตรายเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปฆ่าตัวตายได้
เพราะว่าตอนที่ไปเจอตัวเนี่ยมีทั้งจดหมายที่เขียนตัดพ้อแล้วก็มีเชือกด้วยนะแม่
อ่ะนะฮะเขาอาจจะเอาเชือกเนี่ยมาใส่รองเท้าเลยนะฮะ
อืม อ๋อผูกเชือก
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะฮะอีมัสคาร่ามันบอกเวลาเบรกนี้หมดไปแล้วนะคะต้องขอขอบคุณนี่เลยนะชาลำไยตาสวนในเวียงคุณผู้ชมวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ ปกติหนึ่งกล่องราคาเต็มของเขา ห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้ลดให้พิเศษค่ะ เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีโปรสำหรับชุดกระดาษทดลองมาฝากให้อีกด้วยนะคะ ถ้ารับเป็นแบบ สอง กล่อง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แบบ สาม กล่อง หนึ่งพัน บาท แล้วก็แบบ ห้า กล่อง หนึ่งพันห้าร้อย บาท สนใจโทรเลยค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ห้า เก้า ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ห้า เก้า ค่ะ
ช่วงหน้านะฮะคุณชูวิทย์นะฮะเขาบอกชื่นชมคุณอะไรแทมมี่ดักเบิร์ตนะคุณผู้ชมนะสวแห่งสหรัฐนะบอกเลือกตั้งไม่ใช่ไม่ใช่มาจากลากตั้งนะฮะเหมือนเมืองไทยนะฮะรายละเอียดเป็นยังไงติดตามช่วงนี้พักสักครู่ก่อนครับ
ใช่ค่ะ อุ้ย ตายแล้ว ค่ะ